สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจออนนะคะ วันนี้เจออนก็มีโอกาสนะคะ เจออนก็เพิ่งได้เบอร์ปู่แสงธรรมมานะคะ ว่าวันนี้ปู่แสงธรรมในงวดที่ผ่านมา ปู่ไปเอา ทำพิธีที่แม่ตะเคียนแล้วเข้าล่างเข้าบนเลยค่ะ วันนี้เจออนก็เพิ่งได้เบอร์ท่านมา เจออนก็จะโทรหาท่านว่า ท่านมีนิมิตหมายอะไรหรือท่านมีแนวทางอะไรมาให้ FC ของเจออนบ้างนะคะยังไงก็เดี๋ยว FC ก็ไปรับฟังรับชมพร้อมกับเจออนเลยนะคะยังไงคนไหนที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เจออนด้วยนะคะเจออนก็เพิ่งเป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งที่กำลังจะหัดเดินนะคะ เจออนจะเดินไม่ได้เลยถ้าไม่มี FC คอยสนับสนุนเจออนยังไงเจออนก็ฝากด้วยนะคะ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะยังไงก็เจออนก็ฝากด้วย เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมพร้อมๆกับเจออนเลยนะคะ สวัสดีค่ะปู่
จ้า
โอ้ยปู่ขา เป็นอะไรที่ติดต่อปู่ยากมาก ปู่ก็ไม่ได้หยุดเลยนะเจ้าค่ะหนูเห็น
ตอนนี้ปู่กำลังถ่ายเห็นไหมเห็น ที่เขามาหาปู่ไหม
ค่ะ
เห็นบ่เห็นไหม
ค่ะเห็นเจ้าค่ะ
เออ อ้าวสอบถามมาได้ เรื่องอะไรเดี๋ยวให้ข้อมูลอย่างละเอียด
ปู่ขาแล้วงวดนี้ เลขไปมาหรือยังคะ
ที่ต้นแม่ตะเคียนทอง
เจ้าค่ะ
ที่อยู่วัดป่าสาทอง
เจ้าค่ะ
เดิมเขาไม่ได้บวงสรวงแต่มาถึงปู่เลยบวงสรวงทำวันที่13 เมษายนที่ผ่านไปเวลา 2 ทุ่มก็ได้3 4 5
3 4 5นะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ต้อง
เป็นพิธีใหญ่แล้วเหรอเจ้าค่ะปู่
แล้วก็อีกที่ อะไรนะ
เป็นพิธีใหญ่แล้วเหรอเจ้าค่ะ
พิธีใหญ่
เจ้าค่ะ
วันที่13บวงสรวงก็วันที่14ทอดผ้าป่าไปแล้ว
เจ้าค่ะ
แล้วเมื่อ วานวันที่14หลังจากเสร็จผ้าป่าก็ยกขบวนไปที่วัดขยองหรือผีเรือล่ม
เจ้าค่ะ
หรือวัดเทพชัยมงคล
เจ้าค่ะ
ตรงนั้นก็ได้2 4 ก็เลยเอามารวมกันกับที่นี่3
สอง
4 5ก็เลยเพิ่ม2ไม่ตวงเป็น2 3 4 5
ค่ะ
ดังที่ว่าปู่ส่งไลน์ไปน่ะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ โอ้ติดต่อปู่ยากมากเลยนะเจ้าค่ะ
นั่นแหละ ขอรับรองว่าปังปังเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ปังไปแล้วหัวเนาะฮานอย
โอ้เจ้าค่ะ โอ้เจ้าออนต้องขอขอบคุณปู่
ทั้งล่างทั้งบนเหลือ รัฐบาลหัวใหญ่
เจ้าค่ะ อันนี้ก็ถือว่าปล่อยโค้งสุดท้ายเลยใช่ไหมครับปู่
คืนนี้ปู่ว่าจะนั่งดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้
ที่ วัดป่าสาทองเนี่ย ต้นแม่ตะเคียน
อืมเจ้าค่ะ พรุ่งนี้เจ้าออนโทรไปปู่จะรับปู่จะว่างหรือเปล่าเถอะเจ้าค่ะเพราะว่ามันโค้งมากๆนะเจ้าค่ะที่ปู่ มาเป็นแนวทางให้นะเจ้าค่ะ
บอกเป็นอย่างบอกเป็นอย่าง
เจ้าค่ะ เมื่อวาน
เดี๋ยวกลางคืนเนี่ยปู่จะเข้าไปนั่งที่แม่ตะเคียนทองอีกทีหนึ่งปู่จะเน้น
อ๋อเจ้าค่ะ ยังไงปู่ก็ส่งข่าวมามั่งนะเจ้าค่ะ
ได้จ้ามันมีช่องของเธอกับช่องไหนช่องเดี๋ยวปู่จะได้ให้ FC ของปู่เข้าไปที่ช่องของเธอ
ของหนูเป็นช่องเจ้าออนพารวยค่ะมา
มันจะดังหรือว่าดัง มันอยู่ที่ว่าข่าวสารจากปู่น่ะมันไปแบบตรงๆนะมันไม่มีอ้อมค้อมเข้าวัดไหนวัดนั้นก็เหมือนกันเดือดร้อนไปหมด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะปู่ชอบแบบตรงๆ
เจ้าค่ะ
ก็เหมือนกับเลขที่ปู่ทำมาบอกฮานอยปังปังเสร็จแล้วเดี๋ยวลามมันตามลาวมันตามต่อพอลาวตามต่อปุ๊บทีนี้หัวใหญ่เอาเลยเข้าหมดทุกกระเบียดนิ้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็บางคนบอกว่าไม่มีโชคไม่ลาภพอมาเจอหวยปู่เข้า เขาก็ได้กัน
เจ้าค่ะแล้วปู่มั่นใจตัวไหนมากที่สุดคะ
มั่นใจตรงไหนมากที่สุดคือ345กับ235
อ๋อเจ้าค่ะ
ถ้าข้างบนก็45 35 ข้างล่าง32หางเดียว
เจ้าค่ะ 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 เจ้าค่ะยังไงเจ๊ออนก็ต้องขอขอบคุณปู่มากๆนะเจ้าค่ะที่รบกวนปู่
สาธุ
เจ้าค่ะขอบคุณมากเจ้าค่ะปู่
24 ชั่วโมงโทรหาได้หมด
เจ้าค่ะเจ้าค่ะขอบคุณเจ้าค่ะ
เพราะเวลานั้นคือจะอยู่แต่ตามป่าตามเขา
เจ้าค่ะขอบคุณนะเจ้าค่ะ
รับหมดจ้าขอให้รวยรวยรวยขอให้เปล่าเปล่าเปล่าเด้อ
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ FC ค่ะ FC ก็ได้ยินจากเจ๊ออนกับเจ๊ออนไปแล้วนะคะว่าปู่ให้มานะคะ345นะคะ2แล้วก็24 23แล้วก็45แล้ว FC ก็ กลับเล่นด้วยนะคะยังไงก็กลับขึ้นกลับลงนะคะเล่นล่างเล่นบนด้วยนะคะกันไว้นะคะยังไงเจ๊ออนก็เป็นช่องเจ๊ออนก็เป็นเพียงแนวทางให้ FC เท่านั้นนะคะยังไง FC ก็ลองพิจารณาดูนะคะถ้าชอบ FC ก็แคปหน้าจอไว้แต่งวดที่ผ่านมาปู่ฤาษี แสงธรรมนี่ทำเจ้าแม่ตะเคียนได้ทั้งล่างทั้งบนเลยค่ะ จริงๆค่ะแล้วก็ FC งวดนี้ก็เจ๊ออนก็หวังว่า FC ของเจ๊ออนจะปังๆทุกคนและมีเงินใช้ในสงกรานต์นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้เจ๊ออนก็ฝากช่องด้วยเจ๊ออนพารวยนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลย ไม่ได้เลยถ้า FC ไม่สนับสนุนเจ๊ออนยังไงเจ๊ออนก็ฝากด้วยขอบคุณมากค่ะ